โอ๊ยอะไรกันเนี่ย โอ๊ยเล่นเหมือนเด็กเลยอ่ะ เนี่ยอะไรกันหน้าเจ็บทำได้
เออแกเนี่ยเริ่มเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวเขาเขากลับก่อนนะ
วันนี้ร้อน ร้อนมากเลย ร้อน เฮ้ยกี่โมงแล้วอ่ะ จะจะบ่ายสาม ต้องกลับบ้านว่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย นะ ไม่เหมือนกัน มึงเมียกูน่ารักเหรอ เลิกคิดค่ะ เฮ้ยแม่มาแล้วอ่ะบ๊ายบาย
อ้าวกูเพิ่งได้ว่ากูไม่มีเพื่อนแล้วเนี่ย ชิบหายละกูกลับบ้านดีกว่า
อะไร
ไม่มีอะไร แน่ใจเหรอพี่ พี่ใจเย็นนะ เราเราก็คุยกันแล้วพี่นะ พี่ ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรวะ
อะไรครับ
โอ้ยมึงทำอะไรวะ
อะไรครับ
ทำอะไร ทำอะไร เฮ้ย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 ทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผมเฮ้ยเพื่อนผมมันเป็นคนดี แม่มันสอนมาดี
โอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจคุณจับแล้วครับ
ผมคุณท่านไม่ปิดนะ
ก็ลืมลามจะพาไปห้องเช่าบูชายัญผมไม่รู้ผมไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ใกล้ถึงไหม คุณจะสี่ครั้ง ผมไม่ได้ถามมาผมรู้คุณทำได้หลักฐานได้หลักฐาน
ผมมีหลักฐาน
ไม่มี ไม่ อันนี้ไม่ใช่ผม นี่มันภาพตัด อันนี้มันภาพตัดต่อ
ใช่ใช่ไหมคะ
มันภาพตัดต่อ
จับมาเลยค่ะ
ผมไม่ผิดเข้าคุก
เออจับมาเลยจับมาเลย
นักเรียนจากคลิปที่ดูกันไปเมื่อกี้ ถ้านักเรียนต้องพบกับสถานการณ์แบบนั้นนักเรียนมีวิธีป้องกันไหมคะ อ่ะ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูอีกรอบ
ไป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  โอ้ยไปไกลเลย
เออมึงสูตรฟิสิกส์วันนั้นพวกมึงจำกันได้ปะไอ้ข้ามสามพื้นฐานทางพีทาโกรัสตรีโกณ
จำได้จำได้
จำได้จริงปะมึงทำข้อสอบได้ปะ
ไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมบอกจำได้
ก็เก่งไง แต่เดามั่วทุกข้อ
เราได้เท่าไหร่
ได้หนึ่ง
สุดยอด ยอด
ไม่ต้องชมไม่ต้องชมเก่งอยู่แล้ว
มารับแล้วอ่ะไปก่อน
เฮ้ยไปไหนวะ
อ้าวแม่กูมารับแล้วเหมือนกันวะ
โอ้ เฮ้ยขอทำไมมันมาอยู่นี่ได้ไงวะ ไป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  เฮ้ยมีเหยื่อให้เราด้วยเหรอเนี่ย ไอ้เหยื่ออ้าวพูดไม่รู้เรื่องเลย
ไปห้อง
ไม่ไป
ไปไหม
ห้องชื่ออะไร ห้องไหน
ห้องเช่าวิญญาณเหรอ
จากที่ไหน
ไปมา
ไม่ไป
ไป
เฮ้ยทำไมกูต้องไปเอา
ต้องไป
ไอ้วิ่งหนี เฮ้ยไอ้โอ้ เฮ้ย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 ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยคุณน่าทำอะไร
อะไร ผมทำอะไรผิด ผมไม่ได้ทำผิดนะ
เมื่อกี้อะไร
ผมทำไมไม่ได้ทำ
ทำอะไร
และลูกผม
ไม่ใช่โอ้ผมเห็นผมผมได้ยินเขาร้อง
ไม่นะลูกผมเขาร้องเฉยๆเขาหิวนม
ลูกกูปหนึ่งไง
เฮ้ยถ้าคุณไม่หยุดเราจะแจ้งตำรวจนะหลักฐานมีหมด
ลูกปหนึ่งหิวเกินอ่ะ
ไหนหลักฐาน
นี่คุณดูอันนี้คือหลักฐาน
ไม่ใช่
มันคือเรื่องจริงคุณโกหกไม่ได้หรอก
มันไม่มันไม่
ว้า ทำไมผมต้องโดนแบบนี้ด้วยอ่ะ เออ ผมแค่ไม่มีตังค์อ่ะ
ไปแล้วต่อไปนี้ใครมีคำถามไหมคะ
คือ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  ไอไอคนที่ทำอ่ะมีบทลงโทษไหมครับครู
มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีและก็ปรับไม่เกินสองแสนบาทจ้ะ
โอเคครับ
ลูกนี้อะไร โอ้โต๊ะ เนี่ยครับทำอะไร
หลักฐานก็มี
ไหนหลักฐานครับ
หลักฐานก็มี
หลักฐานมีในนี้คุณจะดูไหม
ไหนหลักฐาน ไอ้หลักฐานมัดตัวเหรอเออ
นี่หลักฐาน
ไม่ได้พาผม
คุณจะยังไง
นี่มันไม่ใช่ภาพผมเลยแต่นิดเดียวมันคือภาพตัด
ใช่
ดูอย่างเงี้ยใช่
ต่อ ไหนไหน
ใช่
ทำไมคุณทำแบบนี้
ไหน ไหนความ
คุณจะพาเขาไปทำกับสิ่งสิ่งไม่ดีไม่ได้นะ
ไหน ในภาพเป็นภาพผม
ใช่
หลักฐานมีมัดตัว มีแต่พยานหลักฐานไหนพยานบุคคลมีไหม
ผมยังมีอีกลูก มี
ไหนพยานบุคคล ไม่มีไม่ใช่เขาไม่มี
ใช่ เรามีวิดีโอด้วยว่าคุณกำลังทำคนอื่นอยู่
ไหนครับไหน
คุณรู้ไหมโทษคืออะไร
ก็คืออะไรเหรอ
จำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกินสองแสนหรือทั้งจำทั้งปรับ
นี่ผมต้องติดคุกแล้วเสียตังค์เลยเนี่ย คือผมเออ
ทำไมคุณทำโดยที่ไม่คิด
ว่าเออ
สมองมีมากไหม
มันแค่ผู้วายท้อง มีเมีย ได้ผมทำยังไงได้ ผู้หญิงก็ไม่เอาก็ทิ้งผมไปแล้วอ่ะ
ก็ผู้หญิงไม่เอาเองป่ะ
มันใช่ไหมมาทำแบบนี้ เออมันเห็นมึงเดินคนเดียวสงสัยไม่มีผัวก็น่าจะเอาได้ดิคุณตำรวจ
กูรู้กูรู้กูรู้
หรือว่า
เลโอเป็นลูกของพ่อแม็ก
มันไม่คือ
หยุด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 เอาใหม่ละ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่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  แม่